อืม
ช่วยพี่ขวัญก่อนไหม
โอ้สบายเลย
เอ้ย พี่ตีแรงอยู่
สองทีแล้วออกสองทีแล้วออก
โอ้
สองทีแล้วออกไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงนี่นะ ไปเกิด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 
ผมยังตีไม่สักทีเลยผมตีไม่ออกเลยนะ
สองอ้าว
นั่นแหละ <laughs> สองคน
ลืม
สองคน
เลย
ไอ้เหี้ยผาย
พี่ขวัญห้ามตายนะถ้าตาย reset
ไม่เอาง่ายๆเอาง่ายๆพวกมึงออกไปเดี๋ยวกูทำเอง ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย เสียจังหวะกูหมดไอ้เหี้ย
เออ ไม่ใช่ <laughs> กูยังไม่ได้ตีเลย
มึงทำอะไรของมึง ไอ้เหี้ยชิบหายเอ้ยโอ้ตายละตายตายตาย
ก็ผมจะวิ่งไปตีขามันเพื่อจะวิ่งหนีอะ
นี่
<laughs> เข้าไปข้างหลังไอ้มัน
เอา อะไรของ
กูเจ็บแล้ว
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยให้กูตายไปไอ้สัตว์
บ้านกู พังหมดเลยทำอะไรไม่ได้
ไม่มึงออกมาก่อนมึงอย่าไปอยู่ใกล้ๆมันดิ
ทำไมผมจะเห็นบ้านแล้วผมร้องไห้
มึงอย่าไปตายกับมันก็พอมึงเข้าใจปะกูสู้ได้แต่มึงอย่าไปตายกับมันแค่นั้นเองมึงเข้าไปบ้านมึงเข้าไปในบ้านทั้งสองคนเลยไปไอ้เหี้ยไป
พี่ขวัญไม่มีไอหินร้อนไม่ใช่เหรอ
ไม่ เดี๋ยวไอ้เหี้ยเอ้ยกูแม่งเสียจังหวะเลยสัตว์เอ้ย
ผมมี
มาอีกแล้วพี่มาอีกแล้ว
ไม่มึงอย่าวิ่งไปในบ้านดิ
อย่าเพิ่งเสียดายเอาชีวิตก่อน
มึงอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งเสียดายมึงเอาชีวิตมึงรอดมึงก่อนไอ้เหี้ย
ผมรอดแล้ว
มึงรอดแล้วแต่มึงตายไป4 รอบแล้วไอ้สัตว์ เรียบร้อยแตกหมดไอ้สัตว์
ที่บอกโอ้
ใครก็ได้ไปเพิ่มไฟมึงไม่ต้องมาเฝ้ากูมึงไปเพิ่มไฟที่บ้าน
<laughs>
มึงอย่ามาใกล้กูก็พอแค่นั้นแหละขอร้องมามันจะตายละมันเหลือเลือด200มันเหลือ200อีก2ทีพี่ก็ชนะละ
ทำอาหารให้
ทำไปก่อน
พี่น้องเก็บของไป
โอเค
แตกแล้ววะ
เรียบร้อย
สวยจีจี
โอเคไอสัตว์กูเกือบตายเดี๋ยวพี่ขอ
<laughs>
อาหาร
คราฟอาหารก่อนแป๊บนึง